อะไรคะ
เพลงแล้วแต่แม่เลยค่ะ
อ้าว ลอยกระทงนะวันเพ็ญเดือนสิบสองนะอ่ะตั้งจีบตั้งวง ทำยังไงคะ อันนั้นจะจะนั้นจะสอยดาวอันนั้นจะอะไรล่ะ
ดิ้น
เอาทำดีๆทำดีๆค่ะทำดีๆวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทงอ้าวลอยลอยกระทงอันนั้นมันเหม็น ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ เอาไหนอะท่ารำให้ยายดูที่รำแบบไหนรำให้ยายดู อันอันนั้นคืออะไรอาบน้ำ อ่าทำอะไรอีกอ่ะ อันนั้นท่าอะไรเนี่ย
เหม็นเนี่ย
เอา ลำลำลำเขาทำยังไงอะย่อตั้งจีบ ตั้งวง
เหม็น
อะไรแล้วก็ตั้งใจอยู่เนี่ย ตั้งใจดูอยู่เร็วๆวันเพ็ญเดือนสิบสองเอา
อิว
เอาเร็วๆ
วันเพ็ญคันตัน
เอาเร็วๆตั้งจีบอ่า วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงอ้าวลอยลอยกระทงอ้าวลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง
เต้นยังไง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ